เราจะรู้สึกเนี่ยอยากจะใส่เดี่ยวกลับไปเสมอนะครับ เมื่อเจอคนที่ เหวี่ยงมาใส่เราเนี่ยหรือว่าอารมณ์ไม่ดีลงมาใส่เราแล้วอยู่ดีๆโดยแบบไม่มีเหตุผลนะ อยากจะบอกว่าทุกคนใจเย็นๆก่อนครับ ค่อยๆคิด สมองเนี่ยมันจะชอบสั่งให้เราเนี่ยไฟตลอดเวลาว่าเฮ้ย แกแรงมาฉันจะแรงกลับอะไรเงี้ย แต่เราหยิบไอ้ตรงนั้นเนี่ยออกมาวางไว้ก่อน แล้วหยิบสมองตรงนั้นออกมาวางไว้ก่อน แล้วก็ใช้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคิดก่อนว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยที่เหวี่ยงใส่เราแล้วก็อารมณ์ร้ายใส่เราเนี่ย คนคนนี้ มันมีทริกเกอร์หรือว่ามันมีปัญหาอะไรในชีวิตหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะ เกิดกับ ครอบครัวหรือเปล่า ครอบครัวอาจจะต้องเพิ่งสูญเสียครอบครัว หรือว่ามีญาติพี่น้องเจ็บป่วยเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จะระบายทางไหน แล้วก็อาจจะใส่อารมณ์มาในงาน ใส่อารมณ์มาในคำพูดที่มาพูดกับเราโดยที่แบบว่าบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะ เราจะต้องใจเย็นๆหยิบสมองส่วนที่คิดเร็วๆเนี่ยออกไปก่อน ค่อยๆคิด ค่อยๆถามเขาว่า เกิดปัญหาอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกยังไง อันเนี้ยมันเป็นการช่วยแก้ไขสถานการณ์ณปัจจุบันที่กำลังโดนเหวี่ยงใส่อยู่แล้วเราจะอารมณ์ร้อนใส่เขาเนี่ย เพราะว่าถ้าเราอารมณ์ร้อนไปเมื่อไหร่เนี่ย มัน ย่อมไม่มีผลดีเลยนะครับ ย่อมแต่จะมีผลเสียแล้วก็จะติดค้างกันในใจด้วย แต่ถ้าเราค่อยๆบอกเขา ค่อยๆพูดคุยกับเขาว่าที่เหวี่ยงใส่เนี่ย ที่อารมณ์ร้ายใส่อารมณ์ร้อนใส่เนี่ย มันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้หรือเปล่า นั่งคุยกันก่อน ไหนลองพูดมาสิ อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆคุยไปแล้วค่อยๆปรับความเข้าใจแล้วเราจะรู้ว่าบางทีบางเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ เราไม่ควรใส่อะไรกลับไปใช้ให้เขาเลย มันเป็นเรื่องที่ควรที่ต้องสงสารด้วยซ้ำ ใจเย็นๆก่อนทุกคน ถ้าเจอคนเหวี่ยงมาก็ใจเย็นๆก่อนครับ